ดอกไม้ยาวนะครับผม ขอสวัสดีทีมงานที่เป็นไทยแลนด์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะก็พบกับ พบกบนะเอาไม่ใช่นะฮะพบกับนะครับ ดี เจ โอ ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับผมและสวัสดีสมาชิกหัวฟ้าหัวเทานะครับทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านนะครับผมก็ได้จากกันไปนานนะครับอ๋อสำหรับสมาชิกใหม่นะครับก็ที่ยังไม่รู้จักนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกันนะครับก็ฝากกดติดตามแฟนเพจดีเจต้นด้วยนะครับผมก็กดดาวห้องด้วยนะครับ และสวัสดี user ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ถ้าไม่เจอเจอกันนานนะก็อาจจะติดธุระภารกิจส่วนตัวนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เจอนะฮะ อาจจะติดเรื่องในการสอบบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้สมาชิกทุกท่านนะบางไหนใครที่ใกล้จะสอบกันบ้างแล้วครับ อ่าโอเคนะก็ขอให้สอบได้คะแนนดีๆทุกคนนะครับเกรดสี่ทุกคนนะครับผม อ่าใครอะสอบได้ขอให้คะแนนดีๆนะครับขอ โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอาทิตย์หน้าครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับก็ขอดูกฎของห้องไว้นะครับผม ห้ามพูดคำหยาบนะครับแล้วก็ห้ามฟักอีโมเกินสามตัวนะครับผม เกรดสี่กดดอกไม้เลยโอเคครับขอบคุณมากครับ เราขอขอบคุณทอฟฟี่นะครับสำหรับหกทอฟฟี่นะครับผมจากเคซี่บัสดีเจโจนะครับผม ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ก็เราจะไม่ทำให้ทุกคนนะผิดหวังนะครับผมก็จะติดตามกันต่อไปนะ ขอบคุณดอกไม้ทุกท่านนะครับผม ท่านโอ๊ตอย่าว่าผมนะว่าอะไรครับ พูดมากจังอ๋อไม่เป็นไรครับผมก็ผมไม่ได้เจอกันนานนะครับก็สวัสดี user เป็นทักทายเป็นเรื่องธรรมดาครับผม ผมจะเปลี่ยนจังหวะแนวนะฮะตอนนี้อาจจะไม่ทุกคนอาจจะไม่มันกันนะ
ที่ทำให้ทุกคนแม่ลำบากใจกับแม่ แล้วแม่ไม่ต้องขอโทษแม่นะ มีคนใจทำทุกอย่างเพื่อแม่
จัดกันไปกับผลงานเก่านะครับของ Big Star นะครับผม นะครับคือนะกลัวที่ไหนนะครับผมจัดไปครับยาวๆเลยครับยาวไปครับผม
ไม่ใช่จะถึงนี้ เดี๋ยวแม่นอนไม่ได้
อ่าสำหรับคนกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนยาวไปอะ
แม่ก็จะทำที่ที่ดีกว่าให้เขา แม่
ขอเพลงเมพี่ไม่มีเมียพี่ไม่มีครับโอเคครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับผม
จริงๆแล้วเนี่ย
ขอฝากทีมงานเคซี่บัสด้วยนะครับว่าช่วยดูให้ผมหน่อยนะครับว่าทำไมผมเปิดกล้องไม่ได้นะครับผม
แม่ฉันป่วยหนัก ถ้าอยากรักษาก็แพง ความรู้คุณก็น้อย แยกในทิศทางเดียวคุณจะไปหาเงินรักษาแม่ได้
ขออย่างนะครับฟอนต์แดงนะครับไม่เปิดนะครับผม
มันไม่มีทางที่แม่มากกับ แล้วคุณกลับ
เปิดไม่ได้แต่พี่ไม่เป็นไรครับไม่เปิดก็ได้ครับแต่ขอทราบสาเหตุนะครับถ้าถึงเปิดไม่ได้ครับผม
แล้ว
เห็นปุ่มของผมไม่ขึ้นนะครับผมมันจะมีปุ่มให้แต่ไม่ขึ้นเลยฮะ อ๋อครับโอเคครับผม ใครสนใจจะขึ้นคิวเปิดเพลงนะครับเป็นหัวฟ้านะก็จะพิมพ์เคซี่บัสไทยไว้หน้าชื่อของท่านนะครับแล้วก็จากนั้นกดขึ้นคิวได้นะที่มุมซ้ายบนขวามือจะเป็นตัวคิวอยู่นะครับสามารถกดขึ้นได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม
ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะได้กับข้าวนี้ ต้องไปเปลี่ยนเป็นเราเขา
She got a oompa loompa in her pants, now give me that. I don't beat around the bush like Kim K, but I discipline your ass. Call me sensei.
ไม่ได้มาโกหกลวงหลอกพูดผิดสักนิดเลยเธอ ก็ใจมันเพลอเจอรักรุมเราว่าเธอน่ะใช่
สำหรับวันนี้ก็ทิ้งท้ายบทเพลงนี้ครับสำหรับคืนนี้เนี่ยขอทุก user ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับอ่า สำหรับพรุ่งนี้ครับเป็นวันแรกของการทำงานนะครับ แล้วก็เรียนนะครับ ขอทุกคนนะครับเรียนกันอย่างมีความสุขสนานนะครับ ส่วนใครสอบก็ขอให้สอบได้คะแนนดีทุกคนนะครับผม สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ขอใจเธอมาแลกเบอร์โทรได้ไหม โอ้ แค่อยากจะโทรบอกเธอและย้ำว่าเธอน่ะใช่ พอดีว่ายังไม่มีใครแต่ใจมันลอยลอยตามเธอไปคิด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 ว่าตัวเราเองจะทำยังไง
เธอมาทำให้ใจละเมอเตือนตัวเองเวลาเจอเธอพยายามไม่มองให้เธอแต่รู้ทั้งรู้ว่าคงไม่ห้ามใจ เจอกี่ครั้งก็ใช่เลยคน
ดีเจโอ๊ตนอนสต็อปมิก